พระเอกของซ่องเนาะทุกคนเนาะ พระเอกของซ่องสาวหล้า Channel ก็คือแหล้ว ดึง ดึง อืด แต้นตอดทุกคนเอ้ย แต้นอันนี้ก็ได้ นี่มันมาเห็ดห้างสิบอัน อันนี้เขา ทุกคนน่ะนะ สบายดีทุกคนเมื่อนี้สาวหลาสิพาทุกคนมาเกี่ยวเขาเนาะทุกคนมึงเนี่ยเขาสลา สิเกี่ยวเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้เพราะว่าเขาโด้ค่ะมันเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เหลือแต่เขาเจ้ากับเขางั้นเนาะทุกคนเนาะสาวหลาสิพาทุกคนมาเกี่ยวเขาเจ้าเนาะทุกคนเขาเจ้าสลาหาเม็ดงามงามดกน้ำทุกคนเขาเจ้างามแห้งทุกคน เบิ่งต้อเพื่องกับเบิ่งเนี่ยทุกคน สลานั่งพอดีผมหัวสลาเลยต้อเพื่อง สลาใช่มาเกี่ยวเขาเจ้าเนาะมื้อนี้ เราทุกคนไปเบิ่งกับสลากันเลยเขาเจ้าทุกคนเอ้ยงามแท้ๆเวลาเกี่ยวออกมานะ นักกึกๆในห่วงทุกคนห่วงบักยาวเลย เขาเจ้าหอมมะลิเด้อทุกคน สลา ดำเขาเจ้าประมาณหาให้นี่แหละทุกคน บางเนี่ยพอมันสุกงามงาม คิดว่าสิได้ประมาณสิบปลายกระสอบนะทุกคนนาหาให้ ความสูงของมันนะ พอดีถ่วมหัวสละทุกคนเลย งามตอนหนาเทียงเนาะทุกคนเนาะ บางเนี่ยทุกคน เขานะคึกๆเลย เขาเจ้านะทุกคนเนาะ บางต้อมันนะความสูง เกือบเพียงแอวสละทุกคนต้อมันตัดออกแล้ว ทุกคนเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ห่วงเขาทุกคน เขาหน้าสละนะทุกคนเนาะ เขาเจ้าเด้อทุกคนเขาเจ้าหอมมะลิ ว้าแดดทุกคนเลย ทุกคน มีเด็กน้อยขี่ไหน้ำแม่ทุกคน เห็นว่า เด็กน้อยหายน้ำแม่ คนน้อยหนูน้ำในท่าแม่เด้อลูกเด้อ แม่เฮ็ดเวียกเด้อลูกเด้อ เห็นว่าทุกคน คนน้อยหายน้ำแม่ แนมเห็นแม่เกี่ยวเขาอยู่ไห้หน้าหายน้ำแม่ โอ้ยอีหล่าเป็นคนหู้เด้อลูกเด้อ เออจะได้แม่ก็ขึ้นแล้วแม่เกี่ยวเขาแล้วแม่ก็ขึ้นแล้ว คนขี้หายทุกคน ยิงกี่น้อยขี้หาย <laughs> เพิ่นแนมเห็นแม่เพิ่นก็หายน้ำทุกคนเอ้ย <laughs> กำลังติดพ่อติดแม่ เกี่ยวแล้วแล้วก็มัดทุกคนเอ้ย มัดแล้วแล้วก็ขน เมื่อยเด้ทุกคนแต่ก็เมื่อยแบบ มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดอยู่หน้าเจ้าของ เอามารวมรวมกันไว้เห็นมัดใหญ่ๆแบบนี้ เห็นมัดใหญ่ๆไว้เลย ข้าวเจ้า เจ้าใส่เจ้าผ่อน ต่อมัด
สี่หาปอดพุ่นละ
สี่หาพรต่อมัด ดึง ดึง อืด ดึงดึงดึง
เดี๋ยวแล้วนี่แขวออกนะ
กัดแขวยุ่มก้นใส่
อยู่เมื่อยแล้วบ่
อดเอา เดี๋ยวก็แล้วแล้ว อดเจอได้อีกแล้วทุกคนสละ แต้นตอดทุกคนเอ้ย <laughs> แต้นอันนี้ก็ได้ นี่มันมาเห็ดห้างสิอัน อันนี้เขา ทุกคนน่ะนะ มันมาเห็นห้างใส่ป่าเขาสละก็บ่เห็นมันไหม ตอดสละไปสองแม่เลย <laughs> เจอดีอีกแล้ว แตนจ๋า เจ้าคืออึดหมองอยู่แท้เจ้าคือมาอยู่นี่ คอยก็เกี่ยวเขาคอยก็บ่เห็นเจ้ามึงเนี่ยทุกคน ลุ้มใส่สลาบางอย่างนี่ปบแทบสิบ่ทัน ตอดมือ ตอดมือเบิดสองขางเลย โอ้ธรรมศาสตร์จัดสรรอะไรหรอตัวนี้ <laughs> ไล่เก็บเอาเขาเนาะทุกคนพอเพตตี้กะ มัดแล้วแล้วก็ไล่เก็บเอาเขาไปกองเนาะทุกคนเนาะ หลังจากหน้าที่มัดเอ้ยมัดเขาเกี่ยวเขาแล้วก็ต้องมีหน้าที่เก็บเขาค้นเขาอยู่เนาะทุกคน ส่วนสลากะได้แต่เกี่ยวเนาะทุกคนเนาะ มาซอยพอเพตตี้เป็นบางเถื่อเนาะเก็บเขาค้นเขา ปลาเฮาเก็บเขาไปโฮมอยู่ร้านกันทุกคน อันนี้ก็คือ ถาปั่นรอบสองเนาะทุกคนเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันเลย ทุกคน เขาอันนี้เขาเอิ้นเขาก็เขาหกนะทุกคน ตอนนี้พวกเขาดอพวกหยังสลาเกี่ยวไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เหลือแต่พวกเขางั้นกับเขาก็เขาหกนั่นแหละตอนนี้หาล่มแล้วทุกคนเลย มันยังบ่ทันสุกเนาะทุกคนยังเกี่ยวบ่ได้อยู่ เหลือเขาก็เขาหกกับเขาสิบสองนะทุกคนเนาะ คิดว่าประมาณครึ่งแล้วทุกคนน่าสลา คิดว่าประมาณครึ่งแล้วอาจจะเลยครึ่งนิดหน่อยเนาะทุกคนเนาะ อากะ ขึ้นไปเกี่ยวเขาเหลือประมาณพรหนึ่งแหละ มันเป็นเขาดอเนาะทุกคนพอเขางั้นมันบ่พอก็เลยเอาเขาดอไปใส่ สลาก็เตรียมพร้อมแล้วทุกคน อึบ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ นักเขา <laughs> บ่ขึ้นแท้ ตั้งท่าใหม่ นี่แหละชีวิต สลากลับมาอยู่บ้านก็สิประมาณนี้แหละทุกคน กลับมาเฮ็ดไร่ใส่นาเนาะทุกคนเนาะกลับมาอยู่ อ่าที่เดิมๆกลับมาอยู่อันที่เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างเนาะทุกคน กลับมาอยู่อัน หม่องเดิมหม่องเก่าเนาะที่โบกบินใกล้ซำใดสุดท้ายเฮาก็ต้องกลับมาอยู่ที่เดิมเนาะทุกคนเนาะ ที่ที่เฮาใฝ่ฝันหั้นนะสลากะ ความใฝ่ฝันกะ อยากมีเงินจักก้อนเนาะทุกคนเนาะอยากมีเฮือนหลังใหญ่ แล้วก็เงินจักก้อนหนึ่ง เพื่อจุนเจือชีวิตตัวเองและรอดแล้วกะอยากกลับมาเฮ็ดไร่ใส่นาให้พ่อแม่กินข้าวเนาะทุกคนเนาะ พอคนลาวส่วนหลายอาชีพกะสิ เฮ็ดนาเป็นหลักเนาะทุกคนเนาะ อืมเนาะถึงเขาสิบสองสละมันก็สิพอเกี่ยวแล้วเด้ทุกคน ปานน่ะพอไปติว่าประมาณจักมื้อสี่ห้ามื้อ เท่าไหร่ประมาณสองสามมื้อเนี่ยพอเกี่ยวแล้วเขาสิบสอง อืม นี่เขาสิบสองทุกคนเลย เอาจังไดล่ะบัดนี้ โยนลงเลยบ่ คนเขามากล้องทุกคนเอ้ยมาเด้อ มาซอยเขาหล่ะเด้อ เขาหล่ะ พระเอกของซ่องเนาะทุกคนเนาะ พระเอกของซ่องสาวหลา Channel ก็คือแหละพอแพตตี้นี่แหละ คะแนนว่าซื้อถือซื้อเต็มเต็มกะ ท้าวบุญจันทร์ กัตติยาวงศ์ <laughs> นำสื่อเต็มเต็มของพระเอกซ่องสาวหลา พระเอกประจำซ่องสาวหลา Channel เนาะทุกคนเนาะ หล่อเด้ทุกคน แต่ความหล่อหาเบิดไปตั้งแต่สิบปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้แล้วแต่ความเฒ่า ความหล่อกินบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เอาความขยัน เขาสิบสองสลากะ สลาในใจสลานะสลาคิดว่าประมาณ สองสามมื้อสลาจะเกี่ยวแล้วทุกคนเลย แต่ว่ามันก็ ยังบ่ทันอันนั้นปานใดเนาะยังเป็นน้ำนมอยู่ทุกคน พอสลาเบิดเขาเกี่ยวแล้วทุกคน เบิดแล้วเขาสลา เหลือแต่เขาบ่สุกเนาะ ข้าวอยากแล้วเนาะทุกคนเนาะ อยากกลับไปอยู่เฮือน อยากให้พ่อเพตตี้ไปเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนพอได้เงินใช้จ่ายเนาะ พอเฮ็ดหน้าเฮาบ่มีเวลาไปเฮ็ดเวียกหยังเลยได้เฮ็ดแต่หน้า หมงสุกก็มีหมงบ่สุกก็มีเนาะเขาค่ะคือแถวนี้ก็ยังเขียวอยู่เนาะ ก็คือแบบว่าหมงใดที่มันขาดน้ำค่ะ มันก็สิ สุกแล้วเนาะเพราะมันแห้งเนาะทุกคน ถ้าน้ำหมงใดที่น้ำยังชุ่มน้ำนั่งนี่มันก็ บ่ทันสุกคือแบบนี้น้ำมันยัง ยังชุ่มนะมันก็ยังบ่ทันสุก นี่ทุกคน <laughs> ชีวิตคนจนนะทุกคนชีวิตชาวนากันแบบนี้แหละ ย่างเลาะให้หน้าแต่ละมื้อ เฮ็ดหยังดอกฮอนยำ ดำยำเกี่ยว <laughs> ย่างเลาะให้หน้า ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เขาก็ยังสุก โตสิเกี่ยวเบิดอ่าเกี่ยวเบิดแล้วค่ะก็มันโตสิสุกเกี่ยวไปเบิดแล้วเนาะทุกคน นี่ เขาหลายใช่มาเกี่ยวอยู่ในนี่เพราะว่า เขาเอาเขาสิบเอ็ดมาใส่เนาะทุกคนเนาะมีประมาณพรสองพรนี่แหละ เขาหลายใช่มาเกี่ยวอยู่นี่ มีสองกองเนาะทุกคน กองนั่นก็เป็นข้าวเหนียวเนาะทุกคนเนาะ เป็นข้าวเหนียวข้าวดอเนาะทุกคน ส่วนกองนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ใบรวมกันอย่ามันปน กองนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเดี๋ยวพอแพตตี้กำลังลงไปเอาอีกหลดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ขึ้นบ่นนนี่ ตึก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 ขึ้นบ่ ท้องฟ้ากะงามแต่แต่มื้อนี้ โอ๊ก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  แล้วแหละทุกคนข้าวเจ้า ถาปันอย่างเดียววันนี้กล้องใหญ่เติบเนาะ ขอให้ได้จักเศร้าสอบในเด้อ <laughs> ปกไว้บัดนี้ ข้าวเจ้าแล้วแล้ว เพราะว่าหน้านี่ก็มีข้าวเจ้าสำนี่เนาะทุกคนส่วนนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียว เน้นข้าวเหนียวเนาะอยู่บ้านสลาเน้นปลูกข้าวเหนียว ข้าวเจ้าบ่ค่อยเน้นบันได ไป เมื่อทุกคน ได้เพื่องไปให้ยายหอม ยายหอมอยากได้เพื่อง เอาไปเห็ดห้างเป็ดเพิ่นมา จมแล้วจมอีกอยู่อยากได้เพื่องเป็ดเพิ่นกะ พอมาหน้าพอไข่ซะ คนเขาแล้วแล้วอีกประมาณสองสามมื้อผู้ใดจังจะได้เกี่ยวเขางั้นเนาะทุกคนเนาะ พักผ่อนมื้อหนึ่งสองมื้อ เอาผ้าย่างมาปกไว้นะทุกคนยันฝนตกใส่ กันดีกว่าแก้บัดมันแย่แล้ว <laughs> เขาเปียกเบิดเนาะทุกคนเนาะ ผ้าย่างปกไว้ก่อน ไว้ใจฝ่าใจฝนบ่ได้ได้ทุกมื้อ ส่วนกล้องข้าวเหนียวกับสิปกคือกันนั่นแหละทุกคน ปกติก็กำลังปกอยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้กับพระเอกของ การเห็ดหน้าเนาะทุกคนเนาะ สีดำหน้าสีแก่เขา ก็คือพระเอกขั้นเดียวนี่แหละ อยากมีรถ มีรถวีโตโก้คือเขาดิบอยู่เด้ แต่ <laughs> เรามีปัญญา ทุกคน สลากก็สิขอจบคลิปจำนี้ก่อนเด้อขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลานี่เด้อบ๊ายบาย